อะไรคะจี้งานประกวดนางสาวไทยนะคะพรุ่งนี้จะออดิชั่น ตอนนี้ เราอยู่กับ พี่ๆสาวงามทั้งห้าสิบคนนะคะ พรุ่งนี้นะคะ จะเหลือ พี่ๆสาวงามทั้งหมดเพียงยี่สิบสี่คนสวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ที่ไลฟ์อยู่นะคะ ไลฟ์ได้ไหมคะขอโทษที่รบกวนนะคะสวัสดีค่ะไลฟ์ทีละคนเลยนะคะ พรุ่งนี้ใครจะ อยู่กับเราสวัสดีค่ะอยู่ตรงนี้ด้วยรอแป๊บนึงนะคะ ทุกคนมากันครบยังคะ ยังใช่ไหมเอาครบแล้วเหรอ ใกล้ครบแล้วนะคะเราเดินทางมาตะกี้เราอยู่ที่เอ่อโรงแรมมนเทียนริเวอร์ไซด์ตอนนี้เราอยู่ที่
โรงแรมมนเทียน
ใช่ค่ะอย่าไปผิดกันนะคะ สวัสดีค่ะคนก็นั่งรอกันอยู่นะคะตอนนี้รอเข้าไปซ้อมรอบออดิชั่นตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ
จริงค่ะตื่นเต้นแทนนะคะสู้ๆนะคะ ทุกคนคะจี้อะเห็นห้องแล้วนะคะข้างในเห็นยังคะ บอกเลย ฉี่ราด <laughs> ทุกคนมันแบบ มันน่ากลัวนะนิดนึงตื่นเต้นไหมคะทำอะไรอยู่คะเนี่ย
ทำการบ้านนิดหน่อยค่ะ
ทำการ